สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตหน้ากันนะคะ คือนานแล้วเราไม่ได้อัปเดตหน้ากันเลย ดูผิวหน้าใกล้ๆนี่หน้าสดนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แต่งหน้าใดๆเลยนะคะ แค่ทาลิปสติก อ่า เป็นลิปกลอสลิปมันแค่นั้นเองค่ะ ดูสิรูขุมขนมองไม่เห็นเลยนะคะ จากเมื่อก่อนรูขุมขนกว้าง แล้วก็ฝ้ากระเต็มไปหมดเลยค่ะ เหงื่อออกค่ะ ให้ให้ดูหน้าสดใกล้ๆนะคะ คือมัน คือมันดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ใช้แบรนด์แอนจีน่านี่มันดีจริงๆนะคะ อ่าให้ดูใกล้ๆเลย เห็นไหมคะ ผิวหน้า ผิวละเอียดเนียนมาก นี่ขนาดยังไม่ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า อ่า ช่อง YouTube ของ อ่า น้องมนก็ใช้อยู่นะคะ ที่ช่องสาวลาวบ่าวอีสานนะคะ น้องมนใช้ตอนนี้กระปุกที่สองแล้ว น้องมนบอกว่าหน้าดีขึ้น คือกระมันจางลงค่ะ แล้วก็ใช้แชมพูด้วย น้องมนก็บอกว่า อ่า แชมพูใช้แล้วรู้สึกว่าผมมันขึ้นเยอะเลยค่ะ เพิ่งส่งไปให้ อ่า กระปุกที่สอง น่าจะใช้ได้ประมาณ เอ่อ เกือบเกือบเดือนแล้ว แล้วมั้งคะ กระปุกที่สอง หากเพื่อนๆสนใจเข้าไปกดติดตามกดไลค์เพจแอนจิน่าที่ Facebook ได้เลยนะคะ อันเนี้ยให้ดูหน้าใกล้ๆ ผิวหน้าใกล้ๆ จะได้เห็นกันชัดๆเลยว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วหน้าเด้งมากเลยค่ะ ไม่ต้องแต่งหน้าเลยนะคะเนี่ย ไม่ ไม่ต้องทาแป้งพับเพื่อปกปิด